ชีวิตในทางที่เกินใคร ต้องกล้าไปในแบบที่ใครคาดไม่ถึง ไปให้สุดกับสไตล์ crossover Think XL All New Suzuki XL7
แฟนเชลซีตอนนี้เรียกได้ว่าเสียงแตกพอสมควรครับ ว่าทีมเราควรจะเชื่อใจเกป้าอาริซาบาลาก้าให้เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งต่อไปอีกสักฤดูกาลหรือควรจะสอยผู้รักษาประตูฝีมือดีเข้ามาเสียบแทนได้แล้ว ซึ่งวินาทีที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เอดูอาร์เมนดี้นายทวารของทีมแรนส์ที่มีข่าวกับเรามาหลายสัปดาห์ยังไม่ชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับแต่คิดว่าคงไม่น่าพลาดการได้ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ค่อนข้างแน่ๆนะครับซึ่งดีลนี้อาจจะดูไม่ค่อยน่าตื่นเต้นสำหรับแฟนสิงห์บลูเท่าไหร่เพราะเราได้ฟินกันเต็มที่กับดีลของไคฮาวเฟิร์ดเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้แต่ดีลของเมนดี้ก็ยังถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจนะครับเพราะถ้าแฟรงค์แลมพาร์ดคิดเหมือนแฟนเชลซีบางส่วนเราควรลองใช้เคป้าดูอีกสักปีแกคงไม่เดินเรื่องซื้อผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเสริมทีมตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์นี้แน่ๆนะครับแต่ผมสงสัยครับว่าเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูชาวเซเนกัลวัย 28 ปีคนนี้จะเก่งกว่าเกป้าจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเก่งขนาดที่หลายสื่อประโคมกันทำไมไม่เคยมีทีมยักษ์ใหญ่ทีมไหนดึงแกไปร่วมทีมเลยวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์และชวนคุยในประเด็นนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ และสำหรับแฟนเชลซีครับอย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทของผมเอาไว้ด้วยนะครับผมจะอัปเดตข่าวของทีมเชลซีเป็นประจำทุกสัปดาห์จันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเช้าให้คุณฟังก่อนไปเรียนหรือไปทำงานและผมจะอัปเดตคลิปในซีรีส์ไฮไลท์ไฟกระพริบที่รวบรวมเอาเรื่องราวเด็ดๆมันๆของทีมเรามาให้ดูเป็นประจำทุกสัปดาห์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องปาล์ม3บาท5บาทเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงนะครับในแวดวงฟุตบอลตลอด2ทศวรรษที่ผ่านมาเป็นที่ยอมรับกันในหมู่ของแฟนบอลทั่วโลกเลยนะครับว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูของเชลซีเนี่ยถือว่าเป็นจุดแข็งของทีมเพราะทีมเราไม่เคยขาดผู้รักษาประตูระดับท็อปคอยยืนเฝ้าเสาให้ในทุกซีซั่นยิ่งถ้าลองย้อนดูจะเห็นได้ว่าเราเคยมีทั้งติโบกูตัวที่ตอนนี้เนี่ยแฟนบอลไม่เผาผีกันแล้วยิ่งมีเพเตอร์เช็คนะครับที่เซฟระเบิดระเบ้อจนกลายเป็นตำนานของสโมสรหรือแม้กระทั่งคาร์โลคูดิชินีที่ในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกหรือแม้กระทั่งผู้รักษาประตูที่ไม่อาจจะถึงระดับ world class อย่างเอ็ดเดอร์ฮุยแต่ก็มีทักษะการเซฟที่ไม่ขี้เหร่คือสามารถไว้ใจได้ลงเฝ้าเสาได้แบบไม่เป็นภาระเพื่อนร่วมทีม จนกระทั่งเชลซีเราเข้าสู่ยุคของเกป้านะครับที่แฟนเชลซีรู้สึกอย่างพร้อมเพรียงกันเลยว่าตำแหน่งนี้จากที่เคยเป็นจุดแข็งของเราจู่ๆก็กลายเป็นจุดอ่อนที่ยวบยาบลงเห็นได้ชัดเลยครับผมเคยวิเคราะห์สถิติสไตล์การเล่นของเกป้าเอาไว้แบบละเอียดยิบในไฮไลท์ไฟกระพริบใน EP ที่ 42 ใครอยากรู้ว่าย่ำแย่แค่ไหนก็ไปลองย้อนดูนะครับทีนี้คำถามที่น่าสนใจคือผู้รักษาประตูคนใหม่ของเราอย่างเอดูอาร์เมนดี้จะดีกว่าเกป้าแค่ไหนผมเลยไปดูสถิตินะครับเมนดี้นี่ไม่ได้แย่กว่าเกป้าแน่ๆนะครับแกมีจุดแข็งที่เหนือกว่าเกป้าหลายเรื่องแต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนจะมีจุดอ่อนบางจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะอาจจะเป็นระเบิดเวลาให้ทีมเราพลาดท่าเสียประตูได้ง่ายๆเหมือนกันเริ่มจากที่จุดแข็งของเมนดี้ก่อนเลยนะครับนั่นคือสถิติการป้องกันประตูที่แง่แหละครับว่าขึ้นชื่อว่าเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูถ้าไม่ป้องกันประตูจะให้ไปรักษาสิวที่วุฒิศักดิ์คลินิกหรือไงนะฮะอันนี้แซวเล่นขำๆนะครับ คือถ้าเทียบนับตั้งแต่ในช่วงเฉพาะ2ซีซั่นที่ผ่านมา สถิติหลักของเมนดี้ถือว่ากินขาดเลยครับเพราะในศึกลีกเอิงเนี่ยเมนดี้แกมีสถิติคลีนชีทได้มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในลีกเลยนะครับโดยเก็บคลีนชีทได้มากถึง 23 นัดเป็นรองแค่ไมค์เมยองของลิวและเท่านั้นยังไม่พอนะครับเมนดี้ยังมีเปอร์เซ็นต์การเซฟสูงถึง 73.5% คือเทียบง่ายๆว่าถ้าคู่แข่งมีโอกาสล่อเป้าตรงกรอบ 10 ครั้งเมนดี้แกก็เซฟได้อย่างน้อย 7 ครั้งเข้าไปแล้วนะครับเรียกว่ากองหน้าคู่แข่งต้องง้างเท้ากันยิงจนสตั๊ดเกือบแห้งกว่าจะได้สักประตูแต่พอลองดูสถิติการเซฟตลอดอาชีพการค้าแข่งของเมนดี้เห็นได้ว่าแกมีเปอร์เซ็นต์การเซฟสูงถึง 76% ตัวเลขนี้มันเหมือนกับสถิติเกือบจะเลเวลเดียวกับโกระดับท็อปอย่างอลิซงเบเกอร์เลยนะครับแต่พอหันมาดูเกป้าเราก็เพียงทำได้แค่ถอนหายใจครับเพราะมีเปอร์เซ็นต์การเซฟต่ำเตี้ยเรี่ยดินอยู่ที่ 54.5% แปลง่ายๆครับว่าคู่แข่งยิงเข้ากรอบแค่ 2 ครั้งก็แทบจะการันตีใส่สกอร์ได้เลยในมุมของผมแล้วเนี่ยตัวเลขแบบนี้มันบอกได้ชัดเลยครับว่าเกป้าถือเป็นผู้รักษาประตูที่สอบตกในการลงเล่นฟุตบอลระดับสูง และด้วยส่วนสูงระดับ 197 เซนติเมตรของเมนดี้สูงกว่าเคป้าถึง 11 เซนติเมตรนอกจากจะเป็นผู้รักษาประตูประเภท shot stopper ชั้นดีแล้วยังสามารถรับมือกับลูกยิงไกลได้อย่างดีเยี่ยมด้วยนะครับเพราะสามารถกระโดดเหยียดแขนปัดลูกยากๆได้แบบสบายๆเลยคือถ้าไม่ยิงคมไม่เข้ามุมเป๊ะจริงๆจะมาส่องไกลเมนดี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ซึ่งการมีสรีระที่สูงเกือบ 2 เมตรบวกกับ skill การสั่งการแผงหลังที่ดีเนี่ยทำให้เมนดี้เชี่ยวชาญเรื่องการออกมาตัดลูกโด่งในกรอบเขตโทษมากกว่าเกป้าด้วยนะครับเมนดี้มีเปอร์เซ็นต์การตัดลูกครอสริมเส้นถึง 10.2% ในขณะที่เคป้าเนี่ยออกมาตัดลูกครอสแค่ 7.2% เท่านั้นฟังแบบนี้แล้วเนี่ยตัวเลขไม่ค่อยต่างกันมากใช่ไหมล่ะครับแต่ต้องดูแบบนี้ครับคือตัวเลขเฉลี่ยการออกมาตัดลูกครอสของผู้รักษาประตูทั้งโลกเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณที่ 8-9% โดยผู้รักษาประตูระดับท็อปอย่างอลิซงเบเกอร์มีเปอร์เซ็นต์การออกมาตัดลูกครอสได้เพียงแค่ 8.2 และเอเดซอนของแมนซิตี้เนี่ยมีสถิติในการตัดลูกครอสได้ถึง 9.6% แต่เอดูอาร์เมนดี้เนี่ยที่ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นโกที่ค่อนข้าง no name กลับมีสถิติในการออกมาตัดลูกครอสริมเส้นได้มากกว่าโกระดับโลกทั้ง2คนอีกนะครับถือเป็นตัวเลขที่ผมเห็นแล้วก็ทึ่งมากเลยทีเดียวพูดถึงตัวเลขสวยๆเนี่ยและยังไม่จบแค่นี้นะครับผมต้องเสริมอีกนิดนึงว่านั่นก็คือตัวเลขของ expect goal ซึ่งเป็นสถิติบอกว่าผู้รักษาประตูคนนั้นรับมือการเข้าทำที่ควรจะเป็นประตูได้ทั้งหมดกี่ครั้งในซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยเขาจะนับจากจังหวะที่คู่แข่งได้ยิงจ่อๆเน้นๆในเขตโทษเช่นโฉบเข้ามามงหรือว่า tap in ในระยะประชิดหรือแม้กระทั่งการยิงนอกกรอบที่วิถีลูกพุ่งเข้ามุมดิกชนิดที่ต้องโชว์ฟอร์มระดับเหนือมนุษย์เท่านั้นถึงจะเซฟได้ซึ่งเอดูอาร์เมนดี้เนี่ยมีสถิติตัวเลขอยู่ที่34 ครั้งแต่แกกลับเสียประตูไปแค่32 ลูกเท่านั้นซึ่งแปลว่าแกมีช็อตเซฟมหัศจรรย์ได้ถึง2ครั้งเลยนะครับในขณะที่เกป้าเนี่ยมีตัวเลขตรงนี้แค่ 35.4% ถือว่าใกล้เคียงกับเมนดี้แต่เกป้ากลับเสียประตูมากถึง47 ประตูตัวเลขนี้หมายความว่าเกป้าเนี่ยเสียประตูในจังหวะที่ควรเซฟได้ถึง11 ครั้งนี่ถ้าไม่ติดเรื่องค่าตัวที่แพงที่สุดในโลกผมว่าแกน่าจะโดนขายทิ้งไปนานแล้วนะครับทีนี้พอเห็นสถิติที่ผมพูดไปบ้างข้างต้นแล้วเนี่ยดูเหมือนเมนดี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้รักษาประตูระดับท็อปของโลกเลยใช่ไหมล่ะครับแล้วทำไมถึงไม่มีทีมไหน ทุ่มเงินซื้อแกไปร่วมทีมทั้งที่อายุใกล้จะ 30 แล้ว เหตุผลก็คือเมนดี้มีจุดอ่อนอยู่หลายจุดครับ เช่นตัวเลขการเซฟที่เราเห็นว่าสูงเนี่ยแต่พอไปดูรายละเอียดการเล่นจริงๆในหลายๆแมตช์เนี่ยจะเห็นได้ว่าแกป้องกันประตูได้ก็จริงแต่เทคนิคในการใช้มือปัดบอลของแกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะหลายต่อหลายครั้งนะเป็นการปัดบอลไปตกใส่เท้าคู่แข่งหรือปัดไม่พ้นอันตรายครับลำบากกองหลังที่ต้องวิ่งไปช่วยเคลียร์บอลให้และหลายครั้งก็โดนยิงดาบ2ง่ายๆจนเสียประตูฉะนั้นกองหลังที่เล่นร่วมกับเมนดี้ต้องโคตร alert ครับห้ามเหม่อยืน cover ด้วยสายตาและต้องมีการสื่อสารกับแผงหลังให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นช็อตที่แกเซฟก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะสุดท้ายคู่แข่งจะ recover บอลจังหวะ2กลับมาล่อเป้าอีกจนได้นะครับและอีกเรื่องที่ผมกังวลเป็นพิเศษนะครับนั่นคือเรื่องที่เมนดี้เนี่ยค่อนข้างช้าเกินไปสำหรับการเล่นสไตล์ sweeper keeper ที่ต้องออกมาช่วยตัดบอลในทีมที่เน้นแผงหลังยืนลายสูงนะครับเพราะหลายต่อหลายครั้งที่เมนดี้ออกมานอกกรอบเขตโทษแล้วถือว่าทำได้ไม่ดีนะครับเช่นการออกมาตัดบอลแล้วกลายเป็นเสียฟาวล์หรือออกมาแล้วเข้าไม่ถึงบอลโดนเลี้ยงหลบไปยิงแบบสบายๆแล้วยิ่งการที่แฟรงค์ลัมพาร์ดเนี่ยชอบให้เชลซีเล่นแท็กติกแผงหลังดันสูงเนี่ยยิ่งมีโอกาสที่ทำให้เมนดี้จะเจอจังหวะลักษณะแบบนี้ได้ทั้งฤดูกาลนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงของเมนดี้ก็คือมีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลที่ค่อนข้างแย่นะครับคือแกจ่ายบอลแล้วก็ขว้างบอลเข้าเป้าแค่ 52% เท่านั้นซึ่งอย่าเรียกได้ว่าจ่ายบอลเลยครับผมเรียกว่าเตะทิ้งแล้วกันครับบังเอิญเพื่อนร่วมทีมมาเก็บได้ซะมากกว่าตัวเลขแบบนี้มันกระทบกับแท็กติกของเรานะครับ เพราะหมายความว่าทีมของเราเนี่ยจะไม่สามารถเล่นเกมโต้กลับโดยเร็วครับโดยให้ผู้รักษาประตูวางบอลยาวหรือขว้างบอลเร็วให้กับนักเตะในแนวรุกเล่นบอลโต้กลับได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือแม้แต่การที่แกะ pressing ในกรณีที่โดน pressing สูงจนถึงหน้าปากประตูเมนดี้อาจจะจ่ายบอลพลาดเข้าทางคู่แข่งจนโดนยิงประตูได้เป็นเรื่องที่โค้ชผู้รักษาประตูของเราต้องติวเข้มเป็นการเร่งด่วนเลยนะครับทีนี้จากสถิติในการเล่นเนี่ยโดยรวมเนี่ยผมเชื่อว่าเอดูอาร์ เมนดี้เป็นผู้รักษาประตูสไตล์ shot stopper ที่เก่งเลยแหละครับมีไว้เฝ้าเสาก็อุ่นใจและสามารถสั่งการแผงหลังได้ดีกว่าเกป้าแน่นอนแต่ด้วยจุดอ่อนบางเรื่องบวกกับอายุอานามที่เข้า 28 ปีแล้วเมนดี้ไม่น่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาเรื่องผู้รักษาประตูให้เราได้ในระยะยาวนะครับดูแล้วน่าจะเป็นตัวเลือกขัดตาทัพที่ซูเปอร์แฟรงค์ดึงเข้ามากระตุ้นฟอร์มของเกป้าและหวังลึกๆว่าได้ลงเล่นแล้วจะรักษาฟอร์มเก่งยืนระยะเป็นตัวหลักให้เชลซีได้อย่างน้อย1ซีซั่นก่อนที่เราจะทุ่มซื้อดึงผู้รักษาประตูเกรดดีๆกว่าอย่างเช่นอังเดรโอนาน่าหรือแม้กระทั่งยานโอบลักมาร่วมทีมให้ได้ในตลาดถัดไปซึ่งด้วยค่าตัวประมาณ 20 ล้านปอนด์ตามที่เป็นข่าวนี่นะครับผมคิดว่าไม่แพงจนเกินไปสำหรับการแก้ปัญหาในระยะสั้นตรงนี้แล้วคุณล่ะครับคิดว่าเอดูอาร์ เมนดี้ดีกว่าเกป้าขนาดไหนควรจะเข้ามายึดมือหนึ่งในทีมเราได้เลยไหมหรือควรให้โอกาสเกป้าดูก่อนอีกสักนิดคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าชื่นชอบซีรีส์ไฮไลท์ไฟกระพริบของช่องปาล์ม3บาท5บาทอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับส่วนถ้าใครอยากให้ผมพูดถึงเรื่องไหนเป็นพิเศษก็เหมือนเดิมครับคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยผมอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนสุดท้ายนี้ขอให้แฟนเชลซีครับดูบอลพรีเมียร์ลีกอย่างมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณให้ทั่วทิศไปเลยนะฮะ ก็ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับ เรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิม อย่าง BlueToday ครับ เรามีทุกวันนะฮะ จันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ไฮไลท์แบบเด็ดๆนะครับ ก็นี่เลยครับ ไฮไลท์ไฟกระพริบมีประจำทุกสัปดาห์ ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ ติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะจ๊ะ